นะครับ
ขอบคุณเที่ยวต่อไปครับ
เราเทียบ
ใหญ่แล้วก็ยาวบอกว่ารักษาเวลาค่อนข้างได้ดี
เราเทียบนะครับ
กดกดดันผู้บรรยายกดดันนักทีมชาติ
เอ๊ะ
เฮ้ย
กดดันกองเชียร์
แค่อัน
กดดันกรรมการตัดสิน
ทั้งสองทีมนั้นเข้าเกาะทุนที่เรียบร้อย เอาละครับร่องน้ำแดงนั้นก็มีนามว่า มีนามว่าอัครมงคลราชราชธานีร่องน้ำน้ำเงินนี้พรพัสตะ ตะกจิ
โอ้ ซูซูกิ
สุตกิ
เราเทียบนะครับทั้งสองลำครับในขณะนี้
โอ้แสดงว่าธิดากระดิ่งทองให้กรรมการตรวจใช่ไหมครับ
ครับ มันมีน้ำใจก่อน
บอกต้องก็ได้ครับ
นี่แหละคนมีน้ำใจ
มีน้ำใจ
นับประมาณสิบแปดคนพอดีครับ
รู้ว่าแพ้รู้ชนะรู้อภัย
สปิริตมีสปิริตมีสปิริต
ครับนี่สปิริตครับยอมให้กรรมการตรวจนะ
เออ
ใช่ครับ
ครับ
คนมาตามสัญญาเนี่ย
ครับนับได้เลยครับ
แม่
สัญญาที่ตกลงกันไว้
สิบแปดคนครับ
เออ แน่นอนบอ
เออคือว่าใจแท้วะ
แน่นอนบอ
เออ
มาฆ่าค่ายแต่ว่า
ตบมือเพื่อนนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่น้ำใจครับ
ที่บอกไปยังหน้าบ้านไผ่นี่
เออ สั่นสั่นแบบว่า
เออ
เป็นกำลังใจให้ทุกทีมทุกลำนะครับ
บ้านบ้านเพื่อนเบิด
เก่งเก่งเก่ง เข้าไปเอาไม้พี่บูล
ว่ายังไงพี่หนุ่มอาบี
ฮะ นับแล้วได้สี่สิบแปดคน
เที่ยวต่อไปนี้ใหญ่ขนาดไหน
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยห้าสิบห้า
ยาวขนาดไหน
ห้าสิบห้าผีพาย
พิกัดเท่าไหร่อุบล
ว้า
ใหญ่
แล้ว
ใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เออ
อัครมงคลรัตนีร่องน้ำแดง พรพระสุตาร่องน้ำน้ำเงิน
ครับ
และสิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดแล้วก็ขวัญใจที่สุดก็คือพรพระสุตะซึ่งเป็นผีพายผู้หญิงขึ้นลำเรือออกมาแล้ว
โอ้ ย
หลุดออกจากคุณปล่อยอิสมุสุปกตะอะไรวะ
ด้วย
อัครมงคลราชธานีดีๆไม่ออกได้กันไหนดูตามสายตาพรพระอิสุปตะตะออกมาก่อนแล้วเว้ยอิสุปตะหนีแล้วเว้
หนีไปไหนจะหนีไปไหนพรไพสุตะเริ่มจะผายแรงแสงหนีหรือว่าอัครมงคลราชธานีเอาแล้วว่าต่างคนก็ต่างไม่ยอมความแล้วพรพระสุตะถึงจะใช้สุภาพสตรีนั่งมาประมาณครึ่งลำเรือก็ไม่ย่นไม่ย่อไม่ถอยไม่แถวเลยเอาละครับดูจากสายแต่ละคู่กี้สูสีอัครมงคลร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจากคู่กี้สูสีกับพรพระสุตะเจ้าเอาละว่าต่างคนก็ต่างไม่ยอมความแล้วไหมต่างก็ต่างและงานนี้อัครมงคลราชธานีคู่กี้สูสีกัน
ย
คู่กี้สูสีกันนะเว้ยดูจากสายตาเอาแล้วไงอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดขอเที่ยวเดียวเท่านั้นเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวม้วนเดียวจบอัครมงคลราชธานีร่องน้ำแดงว่าเอาพรพระสุตะอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งกระโดดฝั่งกระเบื้องชนะเอาละเว้ยคุณตลบลงสนามกันเข้ามาคู่หวยรัฐบาลจะต้องหลบหลีกหลีกหนีนี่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 ไม่ว่าจะเป็นสมองข้างไหนก็ต้องหนีเช่นเดียวกันเอาละเว้ยเอาละเว้ยพรพระสุตะจะหลีกหนีคนหลายใจได้ไหมยังไม่ทราบได้ดูกันเอาเองท่านผู้ชม
เลย
เอาละเอาละไว้เอาละไว้อัครมงคลราชธานีเรือนี้เลยนะจากบ้านคูเรือเรือนี้เที่ยวเดียวกับพรพระสุตตะที่อยู่ฝั่งน้ำเงินฝั่งทางโน้นฝั่งพระวารินตอนนี้อัครมงคลนำมานิดๆนำมานิดๆตามนี้ด้วยพรพระสุตตะตอนนี้ใครจะเป็นงูเป็นจ่าเป็นผู้ว่านายอำเภอติดตามกันดูยังดูไม่ออกบอกไม่ได้สัตว์กันมาอย่างนัวเนี่ยระเบิดเถิดเทิงแล้วพี่น้องเอ้
เอา
ย
ละไว้หัวเพียงหัวหายเพียงท้ายสู้กันหมดเถิดเทิงแน่นอนเอาครับเอาละก็ของขาดีจากนครธานีไล่บทไล่เพชรไล่เสียดไล่สีพรพระสุสัตว์ตะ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 ไล่อัดไล่เสียดไล่สีจี้ขึ้นมารองน้ำแดงรองน้ำแดงหนีนำออกมาก่อนแล้วจ้า
หนีนำออกมาก่อนไม่พ้นพ้นอาใจอัครมงคลราชธานีเป็นออกพรพันธุตาจีพรพันธุตาจีพรพันธุตา
เจ เจ
พรพันธุตา
เจ
ทุตา
เจ
ทุตา
เจ
เย่
เจ
หัว
เข้าเส้นชัย
ไอ
โอ้มันก็
้
โอ้
เลยได้แต่อุบุตะ
ย
ก็
จีมุสึ
สู้สู้อีหลีเลยโอ้ยยอมยอม
แม่
สู้
ให้สังเกตว่าสุภาพสตรีนั้นไม่น้อยหน้าผู้ชาย
ครับผม
ถ้าบอกว่าผู้ชายมันพายเรือ
ครับ
ผู้หญิงมันจะยิงเรือ แต่ตอนนี้ผู้หญิงยิงเรือผู้ชายมันก็ต้อง
หนี
ว้า เอาละครับผลการตัดสินของกรรมการนะครับเรือห้าสิบห้าฝีพายชิงประเภทของครับ เรือที่ชนะเที่ยวนี้ครับซึ่งเป็นการแข่งขันเที่ยวเดียวจบนะครับคือเรืออัครมงคลราชธานีเป็นเรือชนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับแม่เช่นเจ้านัก